ความคมชัดลึกของพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ย เกิดจากการรังสรรค์แกะแบบแม่พิมพ์ยุคโบราณเนี่ย ที่ท่านบรมครูบอกว่าพุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์และสวยงามคมชัดลึกที่สุด ในพระสมเด็จวัดระฆัง ใครอย่าได้เสียสตังค์อย่าได้เสียรู้คน ความคมชัดลึก พุทธศิลป์ รังสรรค์แกะแบบแม่พิมพ์ อันปราณีตยุคโบราณ นี่ให้เพื่อนๆได้เห็นเนื้อ เห็นพิมพ์ เห็นพิมพ์เห็นพุทธศิลป์ เห็นเนื้อ เห็นริ้วร่องรอย ริ้วร่องรอย คือเป็นใบประกันใบการันตีที่เด็ดขาดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆังแล้ว ริ้วร่องรอย13ประการ ทุกองค์ต้องมีในพระสมเด็จวัดระฆัง ถ้าไม่มีถ้าไม่เกิด ไม่ใช่พระสมเด็จวัดระฆังทันทีเพื่อน เนี่ย ใบประกันอันนี้แหละเพื่อน ใครจะได้เสียรู้คนเลย เนี่ย ใบประกันในพระสมเด็จวัดระฆัง ที่บอกว่ายาก มีน้อยหายากมีไม่มาก ไม่อยากให้ใครเสียรู้คน เนี่ย ไม่อยากให้ใครเสียรู้คน ไม่อยากให้ใครเสียสตังค์ฟรีฟรี พุทธศิลป์เนื้อมวลสารริ้วร่องรอย ต้องเต็มร้อยในพระสมเด็จวัดระฆัง ต้องเต็มร้อยเท่านั้นเอง ไม่เต็มร้อยไม่ยังไม่ใช่วัดระฆัง ขอโชคดี